สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องฮักกะเกี่ยวไปมื้อเช้านี่ฮักก็ได้หาหกไห้
รถเกียร์ว่างน้ำเออโหลดกัน
มาหอบเข่านี้พ้นอีกแล้วพี่น้อง
ต่อทหารอีกแล้ว
น่านไอ้บอยก็ยังทันได้แล้วซ้ำ ลุยหน้าเจ้าของต่อ
มันเอาลงเอาลงนี่ ตั้งไหม จ้า เฮ็ดบอกเลยมื้อแรก
ยังเฮ็ดปวกอยู่ซ้าย
บอกก็ได้
เย้ย
เพราะว่าเฮ็ดปวกหักขนาดได้เลย
พอน้องแท่นน่ะมัดมัดเข่านิบต่อออกพี่น้องไผผ้าเหตุ บ่ต้องเฮ็ดมัดใหญ่ดอกเลย เฮายังสิได้ตากอยู่
หักแล่นใส่คันน่ะแล้ว ส่งน่ะแล้ว
ใครแต่ยังเกี่ยวได้บ่หลาย สิฮุบทัน ฮุบขึ้นไปพึ่งเอาพี่น้องเอ้ย
สวัสดีแม่พี่น้องคนเขาปกคน
เอาเฮ้ยคือจังหวัดโตไปรับจ้าง
มาของเจ้าของก่อน
<laughs> มาห้องเจ้าของอีกจะน้อยจะน้อยปั่นพอเฒ่าบอยตัวลงมาก็เจิงอีก
มึงไปมาเข่าอยู่บ่รู้นะเสือ อ๋อสองทุ่มแล้วเนาะ รับจ้างก็ได้ พักเที่ยง
ผักเสียงเนาะได้เฮ้ยมันสิบ่ายสองแล้วเฮ้ย
เขาขึ้นบ่ายโมง
<laughs> มันสิบ่ายสองแล้วได้เฮ้ย เฮ้ยมัดโลดบ่ต้องเฮ็ดมัดใหญ่มันยังสิตากอยู่ น้องเสลากับน้องไม้ คนเขา เก็บซอยก่อนพี่น้องคนสิมาเลย อ่ะงัวหับงัวเอาขึ้นบ่ได้
ทีเดียวรับจ้างสองทุ่มเลย
น้องไม้ สีกางเกงพี่น้อง แลนไหมแลน
บ่อยเด้อ
หากันลงมาเกี่ยวมือเศร้านี้ แล้วขึ้นอีกแล้ว ใครแต่ว่าวิทย์หยาเนี่ยจังหน่อยเนาะ
หากระลงนิดหน่อย
ยังไข่อยู่นั้นท่านได้ก่อยแห้งปันใด ฮักกะวิทย์หยาพี่น้องเอ้ย วิทย์กับท่านได้วิทย์ขากซ้ำดอก อุตส่าห์อุตส่าห์พานมังม่วงไว้เต็มกระโตกหนึ่ง
โอ้ยพ้นเข่าขึ้นไปจังกิน
เบิ่งมันเบิดเด้อ โฟกัสสีกางเกงนาง ฝนพี่น้องเอ้ย ฝนขากฝนนี่ ฝนอลีฝนอลอ แพท แพท กูเราอุตส่าห์พานมะม่วงไว้กระโตกหนึ่ง ซื้อทงเท่าไรมะม่วงนะ
สิบพัน
ว่าอยู่ ทิ่มใส่โลดนะนะ ยังสิถือไปนำอยู่ กองไว้หันแล้ว
อันนี้คือพอแล้วจ้ะ
ใส่ เขาขึ้นให้พ้นตกเลยเขาขึ้น
โอ้ยหายาแบบพอแล้ว ลงมาย่าเลยนะ
เออแจ็คสิลงไปยังพ่อกำกาหมอนี่
ลงลงได้ ลงมันแล้วก่อนกว่า ไปไปเอาตอกได้ไหม
ไม้ขึ้นมาเอาตอกนะฮะ
เอาต้นหนึ่ง
ตอก ตอกต้นยาวๆนั่นต้นลุงเอานั่น เอาเมื่อใส่เตียงไว้บ่พอ
บ่หักบ่
บ่ฮักหรอวะ เอาใส่ใส่ไว้ซะ
กองไว้พื้นเนี่ย เอาผ่าตัวใหญ่แล้ว ปูลง เอาผ่าตัวใหญ่ใหญ่แล้วงมไว้ ปูครึ่งหนึ่ง มีสองผืน ยามมื้อเช้าน่ะเกี่ยวเฮากะ
ยังบ่แรงมาฮื้อ
เอาแต่ละสามไห้สี่ไห้ เที่ยงเฮาก็ฮื้อของเขามันแห้งเว้ย
มันแห้งอยู่หมากมันน่ะแต่ว่าเพื่องน่ะมันบ่แห้ง
โอ้ยเครื่องกระสา เอามันไปแห้งค่าล่างสิเป็นจังได
เก็บมาเด้อเฮ้ยยังหมัดหนึ่ง
หนักเลย
ห่วย
นักเครื่องหรอกวะ
บ้าห่วงข่าวเฮากับบักใหญ่หนึ่งเนาะพี่น้อง
ตอนนี้นักไปแล้ว
ข้าวอีขาวมันนักอยู่แล้ว ปี
ลงมาในรถเลย
ปีสิมาแก้มือใหม่พี่น้องข้าวอีขาวนี่เฮาสิใส่ใหม่ ปีนี้ ลุบข้าวบ่งาม หมัดคือระเบ่าสิ้นหมัดน่ะ จับหมัดเอาคือหมัดก้าอัน หืมลุงเลี้ยวเบิ่งหลายเถื่อเลยเด้อ <laughs> มัดทาลุงมัดทาเหลือหายสุดท้ายแล้ว
เอาเฮายังไข่ได้มีน้ำหนัก ของแม่เฒ่าน่ะที่เป็นห่วง
แล่นขึ้นไปซื้อผาตั้งเมื่อกี้นี่
เราได้แสนหนึ่ง
สามร้อยเก้าสิบพัน เก้าหมื่น
เก้าหมื่นกี่ เออมีสิบ เอากระเทียงเอาแต่มันคานถึงมันสูงเอามันเอาไว้
โอ้เอาลงมาสองหมัดบาดนี้มึงบ่ น้ำแถวบ่อโหลดนะบ่มีบ่
จะไปตู้ใส่ มีแต่พระจมอยู่บนแล้วผมน้องบอกว่า โอ้ยเจ็บแอวเจ็บแอว
นั่งเลยพี่น้องพามนะ พูนสองตีนยัน
ไปเก็บมา
แบก เออ เก็บเอาแน่ห่วงแต่มันเหียในหม่องเมื่อกี้นี่นะ
เก็บใส่เก็บใส่หาเก็บน้ำเลย โอ้เกี่ยวเจ้านี่ สด
ต้นอันนั้นแม่ต้น น้องดีแท็กฮากามาจักไปโผล่หัวมากินข้าวแล้วแหละสิยะพี่น้องเอ้ยน้องดีแท็กน่ะ
เลี้ยงข่าวดิ เปิด
ขึ้นเลี้ยงข้าวแวะ
ผลไม้นะ โอ้ยแกงจึงนี่เด้ แต่แห้งอยู่หมามัน
หมากมันน่ะมันกรอบแล้วพอแต่ว่าเพื่องมันบ่แห้งซื่อๆ
โอ้ อยู่ตามต่อนี่เด้
หมากมันน่ะมันปั้นได้แล้ว มื้ออื่นก็เกี่ยวอีก เกี่ยวไปมื้อละให้สองให้มันก็แล้วเองแหละ
โอ้
เอาไข่ยังมัดได้
ก็ไปจุ่มสินะ
เอาไปจุ่มไหม ตอกมา
เอาไปจุ่มน้ำน้องนั่นนะเพชร
สามสิบเลย
อ๋อตัวนี้กะ
จุ่มพอแล้วมัน
อ้ายเอาไปจุ่มแล้วพอแล้ว ฮากะสิได้ล่าแล้วพี่น้องสิไปค้นหมัดเขาซอยน้องไม้เลยคลิปหน้าพ้อกันใหม่อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคน สบายดี
เกี่ยวโลกตอนแรกเนี่ย
เกี่ยว
เกี่ยวว่า